สวัสดีครับวันนี้เราจะมา อธิบายเลโก้เครื่องบินกันนะครับ EP 2 เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะครับ อันนี้เป็นแมคโครนะครับ เราก็จะอธิบายเครื่องทีละเครื่องเลยนะครับ นี่คือเรือมีปลา นี่คือเรือมีปลา2ตัวน้ำรั่ว2อัน น้ำรั่ว2รู นี่ก็คือ ที่ไปไหนจะไม่ได้ละเราก็จะเล่น เดี๋ยวเราก็จะอันนี้ให้ดูนะครับ ให้เล่นให้ดู
ถ้าคนนี้จะว่ามันเป็นสีชมพู มันจะโยกไป
โอเคเดี๋ยวเราจะแบบเราพาไปดูคันอื่นแล้วนะครับ
อยู่นี่
เราก็จะมาดูเครื่องบินกันแล้วครับ เราก็จะมาดูเครื่องบิน อันนี้คือที่สื่อสาร อันนี้คือไฟ ฝั่งนี้คือไฟผมลืมบอก แล้วก็หมุนได้แบบธรรมดานะครับแล้วให้ดูนะนักขับนะครับ นักบินนะครับ ไม่ใช่นักขับ นี่ก็เป็นนักบิน อันนี้ได้ เราจะให้ดูตรงที่ควบคุมนะครับ แล้วให้ดูอะไรนะครับ นี่ก็เป็นที่ลงจอดบนน้ำนะครับ เคยเห็นเครื่องบินบนน้ำไหมครับ นี่นะครับ ไม่หนักเลยนะครับ ถ้าเราดึงออก โอ๊ย โดน นี่ก็เป็นรถช้ำมาเลยนะครับ อันนี้ก็คือที่จอดดินนะครับ อันนี้จอบ อันนี้คือที่ ปัดฝุ่นนะครับ เขาเรียกว่า ไม้กวาดนะครับ ระเบิดนี้มีอันสำรองนะครับ ระเบิดตุ้มเลยครับ
กินเหรอ
เราจะเก็บของไว้ตรงนี้
ไงอ่ะหนูกินได้ไงอ่ะ
เราก็จะมีกำแพงอะไรอยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมคโครนะครับ สามารถหมุนไปหมุนมาได้ อันนี้ก็เปิดได้ ที่ผมใส่สีชมพู ตรงนี้ไว้เพราะว่าเพิ่มความแข็งแรงไม่ให้มันหลุดนะครับ บางคนอาจจะมีนะครับ อันนี้ก็คือที่เลื่อนนะครับ ถ้าเราหมุนตรงนี้ มันก็จะมีอันนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเทของให้ดูนะครับ
เออแมท เป็นภาษาไทยว่าอะไรคะ
เราจะเทของให้ดู นี่ครับ กระจายเลยครับ เต็มเลย ก็จะมาปิดอันนี้กัน
Repeat เออ
โอเค
ชุบหน่อยชุบแก้มหน่อย
กล่องผมเอาทิ้งไว้แล้วนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาหลายวันแล้วนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปตอนที่เราทำเป็นเมืองนะครับ คุณอย่าลืมไปดูนะครับ
ทิ้งท้ายด้วยเหรอ ขึ้นไปก่อนนะ
นี่นะคะ
เออ เออแข็งแรงจริงๆเลยคนเนี้ย
ก็สำหรับวันนี้เราขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอ้ยทีมงานที่ทีมงาน
เดี๋ยวเราจะทำ
พิมพ์ว่าอะไรบ้าง
EP 2 มาเล่นกันนะครับ